หลังตัวนี้ครับ นาคีนาคาข้างบนก็ ไอ
อันนี้มันจะอยู่ในเขตอาจสามารถบ่ครับ
มันอยู่ใน ทุ่งเขาหลวงครับ
ครับผม
แล้วก็พี่ก็ขึ้นไปใช่ไหมพี่ก็ถ่ายรูปข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็ดีก็ขาด
อ๋อ ครับผมครับ
เดินไปนี่นาคีนาคาต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียครับ
อืมครับผม
บ้านที่ปอบก็อยู่ฝั่งนี้ครับอันนี้โลกอยู่ฝั่งนี้บ้านที่ปอบเดินไปทางกอไผ่ครับพี่
ครับครับผม
ตอนสบายนี่นะ
ครับ
รดน้ำต้นไม้ก่อน
วันนี้เรามารีวิววัดสวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ถ่ายรูปไปส่งไปดู
วัดโนนสวรรค์ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ
โอ้
หลังจากได้คำแนะนำจากผู้ที่ดูแลวัดนะครับเดี๋ยวเราก็ เดินเข้าไปตามที่ท่านแนะนำนะครับ สวยงามอลังการมากนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นวัดที่สวยงาม อลังการงานสร้างนะครับ